สวัสดีตอนเที่ยงจ้า มื้อนี้สาวบ้านดุงสิพาย่างเลาะป่าอีกละจ้า เบิ่งต้นแอปเปิ้ลต้นนี้ ร่วงหมดละจ้า ป่า ย่างข้างทางเลยจ้า สาวบ้านดุงย่างลัดจ้ะ มาเจออีกหมู่หนึ่ง นี่จ้ะ เหลือง มีแต่ดอกน้อยๆ จ้ะ มีแต่ดอกน้อยๆ ห้อยเต็มอยู่ มันบ่ใหญ่จักเทื่อจ้ะ น่ะ มาจ้ะเก็บ โอ้ย เจอฝรั่งมาเก็บนำจ้ะ ฝรั่ง ฝรั่งมาเก็บนำ ตายแล้ว สาวบ้านดุงสิได้บ่ สาวบ้านดุงสิได้บ่ ฝรั่ง ฝรั่งมุด ฝรั่งมีอยู่สองคนจ้ะ ผู้เฒ่าคือกัน แดดก็ออกจ้ะ ตายแล้ว ได้จ้ะ เห็ดเหลืองเต็มอยู่จ้ะ แต่ว่ามันหักดอกน้อย ดอกน้อยหลายจ้ะ นี่จ้ะ น่ะจ้ะ เหลืองเต็มอยู่ สาวบ้านดุงก็สิฟ้าวเก็บเด้อจ้ะ จ้ะ ย่างตั้งโดนเพิ่งจะมาเห็นจ้ะ ดอกนี่เป็นราจ้ะ บ่เอา จ้ะ อีกกลุ่มหนึ่ง นี่จ้ะ มีแต่ดอกน้อย สาวบ้านดุงก็สิเลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกจ้ะ ฝรั่งก็มาเก็บนำจ้ะ ฝรั่ง มื้อนี้ฝรั่งเข้าป่าจ้ะ จ้า มาเจอเห็ดหนังไก่จ้ะ เห็ดหนังไก่ แม่นอยู่เนาะจ้ะ เห็ดหนังไก่นี่ สาวบ้านดุงสิลองเก็บไปกิน เอาไปตำแจ่วจ้ะ นี่จ้ะ โอเค เห็ดหนังไก่ นี่จ้ะ จ้ะ เห็นว่าเพิ่นว่ามันแซ่บว่าซั่นจ้ะ เดี๋ยวเด้อ ไว้ ขาดซ้ำ นี่จ้ะดอกนึง เห็ดหนังไก่ จ้ะกำลังอ่อนจ้ะ เด้อ นี่จ้ะดอกน้อยมัน อย่าใส่เด้อ นี่จ้ะ โอ้ เอ้ย ขาดซ้ำ ถุงมือก็บ่ได้ใส่จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ อันข้างล่างนี่เห็ดคำตะแลน อันนี้เห็ดหนังไก่จ้ะ นี่ก็เห็ดหนังไก่จ้ะ เห็ดหนังไก่ กำลังอ่อนจ้ะ แม่นอยู่เนาะจ้ะ อันนี้จ้ะดอกหนึ่ง โอ้ โอ้ย ขาดซ้ำ นี่จ้า เห็ดที่เก็บมามื้อนี้ มื้อนี้ที่สาวบ้านดุงฟ้าวเก็บ บ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอจ้ะ มื้อนี้ฝรั่งไปเก็บหลายคนอยู่จ้ะ เก็บเห็ดเหลืองก็เลยฟ้าวแข่งกับฝรั่งจ้ะ คิดว่าสิบ่มีไผเก็บ ผัดมีคนเก็บนำจ้ะ <laughs> ก็เลย ฟ้าวเก็บ อันนี้ของ มื้อวานกับมื้อก่อนจ้ะ สาวบ้านดุงสิให้มันแห้งจักหน่อยแล้วสิเอาไปผัด ผัดแล้วสาวบ้านดุงสิเฮ็ดน้ำพริกแห้งไว้ถ้ากินจ้ะ ถ้ามาเบิ่งเด้อจ้า ว่าน้ำพริกแห้งสาวบ้านดุงสิเป็นจั่งใด